ตอนนี้เขาอยู่หมวกเหล็ก จากลูกปูนคำซะเลยวันนี้เด็กเลยเอามา เอาไปตะเวนอย่างดี ปูนติดคิ้วติดคิ้วยังบ่พอ ก็จะขึ้นปูนบ่ไหลอีกค่าจะเจ้าของอยู่นี่ โอ้คักขนาดนี้ มาราธอน ไฟดีออกเดี๋ยวนี้ ขอดขาดละวะนี่ อีกแล้ว มีแนวบอกให้ฟังอีกแล้วเพื่อนๆ <laughs> น้ำหนักเขาเกินแหม100 โลแหม คอมพิวเตอร์มันตัดอยู่ต่อสั่งให้ มันตัดแล้ว เดี๋ยวว่ามันตัดแนวใดบูคำนวณแนวใดบู เกินแหมบ่เกินดอกน้ำหนักเกิน บานนี่ เขาต้องรีดน้ำหนักที่บานนี่ เดี๋ยวขึ้นทางแล้วขึ้นนั่นบ่ได้ เขาต้องรีดน้ำหนักออกคือ ต้องเอา ที่คนไม้นี่ออกนี่ รีดน้ำหนักออกไม้ที่มันเสียหักรีดออก50 กิโลประมาณแล้วเขาสิอาบน้ำทั้งเบิดน้ำที่เขาให้มาน่ะ น้ำก็อยู่ประมาณคำนวณแล้วมันมีอยู่40 ขวดขวดละโลตีไปขวดละโลขวดละโลกว่าก็มีเนี่ยฟังพุ่นเอง ต้องเอาออกให้มันครบ100 โลพอดี <laughs> เสร็จบ่ได้ เอาเบาแล้วเฮ็ดกันเด้อเพื่อน นั่น โยไปแล้ว พี่เอาไปแล้ว ย่างเอา ลูกน้องย่างเอามันพอดีโพด <laughs> เกิน100 โลละแต่ว่าเขาก็เอาน้ำออกแล้วเอาไม้ออกแล้ว ไม้ท่อนที่มัน หัก อากาศแรงมากอะมันยุบแล้วล่ะ มันพอดียามมีปัญหาก็ได้ยัง คอมพิวเตอร์แล้วแต่สร้างแล้ว มันคำนวณแนวไหนบูคอมพิวเตอร์ได้คำนวณให้ เนี่ย <laughs> อย่างไวๆอย่างนี้ อย่าต้นศาสตร์เนาะ ขนาดคอมพิวเตอร์ คำนวณก็ยังคำนวณผิดไหม นับภาษายังคนเนาะ เอาหน้ามาขึ้นแต่สร้างอะไรจะได้ว่าเกิน100 โลคนนะเอา ไป เขาก็รีดน้ำหนักขนของลงตัว <laughs> แล้วยางผ่านแต่สร้างอยู่แล้ว จะสั่ง เกินบ่ได้เกินเท่ากับพิษต้นไม้ล้นแล้วน้ำหนักก็ตั้งไว้ให้แล้ว พอดีก็ยังขนาดพอเกินแต่พอดีก็ยังเสียวเนาะ <laughs> รถออกจากสร้างมัน ลายมาบรรทุกก็เขาจะสร้างเด้อ อันนั้นก็ฟังนั่น นี่ก็ฟังนั่น แต่ว่าอันนั้นเข้าไปข้างในต้องเลี้ยวเข้าไปข้างใน เลี้ยวเข้าไปข้างใน นี่ก็ป้องออกป้องเขาอยู่หันป้องออกมัน บัวลายแยกบัวลาย รถนอนเพียบบ่มีหม่องที่จอดเลยแยกบัวลาย ถ้าทางเขาเลย เป็นสุด <laughs> โอ้หลายหลายหลายรถนอนหลาย เขาสินอนนอนไว้ดอก เบิ่งยูเทิร์นเบิ่งหม่องใดจะนอนได้แต่ เต็มเลยรถ ล่องทั้งนั้นเลย เราต้อง เบิ่งอีกจักกิโลของขอนแก่น อีก94กิโลถึงขอนแก่นบ้านไผ่50ไป50อาจจะอยู่เครื่องกลางระหว่าง อีกประมาณ20กิโลของขอนแก่น อยู่ประมาณอีก70กิโลไป70-80กิโลไปฮอดข้างเขาจะไปลงของ ไหวมั้ง ไปยังดอกตีฮอดอยู่แล้วมั้ง ไอ้ตัวซอยจังน้อยตัว <laughs> หมองนอนบ่ได้เนาะมองได้ว่าเป็นแต่นอนน่ะมันว่าง มองได้เป็นแต่นอนมันนอนดีแต่มันบ่ว่าง เฮานอนเฮาก็ต้อง ก็เบิ่งเอาเบิ่งนำมันนะเบิ่งหมองนอนนำมันนะได้นอนได้บ่ได้ แต่ว่าเขาจะได้ พวกลูกพี่มาขับขามตะสั่งอีกดิพอเรื่องพ้นน่ะ เรื่องพ้นน่ะ มันอีกตะสั่งอันนึงเด้อตะสั่งน้ำหนักทางหลวงน่ะเหลืออีกอยู่ตะสั่งหนึ่ง จะได้ย่างอีกนะ ใกล้แล้วล่ะ ใกล้สิถึงแล้วล่ะ ให้ลูกพี่มาขับผ่านอีก ย่างผ่านอีก แล้วก็ขับแล้วก็สาวเดียวเลยบัดนี้ ฮอดเลย เดี๋ยวนี้เวลาประมาณสิเข้าตี 3 แล้ว ใกล้แล้ว แล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้เวลาที่ใด ตี 3 ตี 3 20 โอ้ ลำบากง่าย มันสิจั่งซี้แหล้ว แก้บ่ได้เนาะ ไอ้คอมพิวเตอร์จะสั่งก็ได้ เข้าไปจั่งใดเขาก็นับครบแล้วนะ มีปัญหานะ มันต้องไป เขาต้องไปรื้อผ้าใบใหม่เบิดนะ ทั้งแม่ทั้งลูก นับใหม่เบิด ทั้งแม่ทั้งลูก เช็คใหม่เบิด ปูนนั่น ลำบากเขาได้บัดนี้ ของขึ้นแล้วแล้วจั่งซั้น มันยอดมันครบแล้วบัดนี้ บ่ได้เด้บัดนี้ มีปัญหาอีก ยากอีก ก็เลย เอ้า ผู้สั่งก็สั่งยากให้ มันบางแรงก็ได้ หอบนั่นหอบนี่ลง ว่าสิบ่เกิดอีกเด้อ อันปัญหานี่ก็ได้ คันแม่นมีผู้เดียวนี่ มาบ่ได้เด้ ต้องหาเอายางอะไหล่ลง อีหยังจักอย่างไปพุ้นแหล้ว แล้วเฮาก็ย่างอยู่ข้างทางนี่แหล้ว พอดีโพดนะ มันเสียว <laughs> ก็บ่กล้าเนาะ รีดก็ลง น้ำหนักก็รีดลงไปหลายแล้วล่ะ พอดีเกิน 10 โล 20 โล มันก็เสียวเด้ เขาสิเอา มันก็ผิดเขาเด้ บ่ล่ะ ราคาขึ้นก็หลายหลาย เลิกแล้วก็ยังมาพากันนั่นอยู่ ช่วงนี้หลายหลายรถ ขาขึ้นขาลง อย่าหัดเด้อเพื่อนๆ น้ำหนักเกินเด้อ อย่าหัดเด้อ อย่าหัดเด้อ นี่ว่ามาสองคนซื่อๆ เด้นี่ แล้วก็มันมีแนวรีดน้ำหนักซื่อๆ เด้อ มันมีไม้ ท่อนไม้ ฮองเหล็กเฮาน่ะ มันหลาย ที่มันเสียแล้วมันหลาย เฮาก็เลยได้ถอดออกได้นะ ครับ มันมี เฮาห่อน้ำไปหลาย เฮาได้เอาน้ำออกได้นะ แล้วก็มีอีกผู้หนึ่งขับเข้าไปจั่งซี้นะ มันมีแนวรีดน้ำหนัก คนย่างเอา นี่ฝนบ่ตกเด้นี่ คันฝนตกจังกว่านี้ <laughs> ฮอดแล้ว ฮอดรถฮอดแล้ว สวัสดีตอนเช้าครับ สวยๆ <laughs> ตอนนี้เฮาฮอดคลังขอนแก่นแล้ว รอลง รอเรียก ตามคิว เฮาได้คิว 2 นี่เฮาเก็บผ้าแล้ว เฮาเก็บผ้าแล้ว คิว 2 แต่ว่าคิว 1 บ่ทันเก็บผ้าอยู่ บ่ทันตื่นอยู่ ไปเรียกบ่หัน นั่น นั่นคิว 1 ผ้าเก็บอยู่ <laughs> หลายคันเพิ่นเด้มื้อนี้ สี่พ่วง นั่นคิว 2 คลังขอนแก่นเด้อมื้อนี้ จักสิได้ไปไส สิได้ไปใส่ของไส บ่ทันฮู้อยู่ ออกมาฮอดตี 4 มื้อคืน <laughs> ตี 4 ครึ่ง โอ้ย แดดคัก แดด แดดแจ่มเลยมื้อนี้ นี่เก็บผ้าเด้อ ทางถนนมิตรภาพ รถแล่นบึนๆเด้อเพิ่น ทางอยู่ติดถนน อยู่บ้านแฮด สิมี ขนส่งนำนะ บ่แม่นมีแต่ปูนเด้ทางนี้ ของ SCG ครับ พวกของเบ็ดเตล็ดพวกกล่องพวกหยัง เขาแบบว่าเขาส่งของนำนะ ส่งของแบบพวก ที่จังเคอรี่นะส่งของ ส่งวัสดุ มันจะมีโรงอาหารร้านอาหารไม่โรงอาหารร้านอาหาร <laughs> ร้านอาหารจำเป็นเนี่ยเวลาผู้ใด มีหม้องกินนะ ยังขายไหมเนาะแล้วไอ้เอาลงของกัน แนวกินลูกพี่เช้านี่มีหยังแน่ล่ะราดหน้าทะเลบ่ พี่หัวก็ตื่นมากอะ ครับไข่เยี่ยวม้า
ถอย จ้าเลย ฮะ
เปลี่ยนตัวจ่ายลม ตรงนี้น้ำออกเต็ม อยู่ข้างทาง
บอกใส่ในห้องก่อน
ปิดนั่นละ คือไม่บอก
หันออก มันคันเข้า คันออก
ง่าย
แม่นบ่ ไปทางนั้นแหละ
ถือเลยล่ะ ถือเลยล่ะแข็งแท้ กูแล้วนี่ อย่างคือขาดวะ
หมุนทับดิ มีสำรองบ่
บ่มีคนนี้
เงินออกหั่นสิ ยางขาด อ้าวแข็ง ยางขาด พอออกก็บ่ออก
ได้งานแล้ว คันลื้อรถได้งานแล้ว ปิ้วปิ้วจะปิ้วตัวไหนตัวไหน บุญเอ้ยบุญโย พี่จะเป็นคนค้ำก็จะเป็นสร้างมาดิ ม่อมไร